วันนี้มีปุจฉาต่อเนื่องมาครับหลวงปู่ครับ
ว่า
หน้าที่ของจิต4อย่างที่หลวงปู่บรรยายไปบอกว่ารับรู้คิดจำรับจำคิดรู้เนี่ยมันเป็นตัวเดียวกันกับเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือไม่อย่างไรครับ
เวทนาเนี่ยมันเป็นอารมณ์ คือผู้ถูกรู้ เวทนาเนี่ยมันเป็นผู้ถูกรู้ หรือสิ่งที่ถูกรู้ สิ่งที่รับรู้ แต่ สภาพของจิตหรือว่าลักษณะของจิตรับจำคิดรู้เนี่ยมันเป็นผู้รู้ ผู้รู้ ไปสัมผัสผู้ถูกรู้หรือสิ่งที่ถูกรู้จึงเกิดความรับรู้ มันคนละชนิดกัน ครับจบ